มา มาเล่นกันต่อ จากเมื่อคลิปที่แล้วนะได้ ได้ทำการออกเดินทางมาก็จนมาถึง บริเวณภูเขาใหญ่และสูงนั่นเอง ก็เป็นที่เราบอกไว้ตั้งแต่เมื่อคลิปที่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper creeper เดี๋ยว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 ตั้งแต่เปิดคลิปเลยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวอ๋อยังมีแค่ตัวเดียวไม่เป็นไร มาอย่างแล้วยิงธนูไปตอนนี้ธนูเหลือนั้นเหลือแค่สองดอกไอเดี๋ยวมันมาสองคืออะไร อย่ามากันสองตัวพี่แค่ตัวเดียวนะก็รับมือไม่ได้แล้ว คนตอนนี้เราต้องกำจัด creeper สองตัวนี้ก่อน ถ้านั้นไม่กำจัดนี่คือเพื่อนนะก็แบบว่าตายแน่ๆเลย ตรงนั้นมีประมาณยี่สิบสามสิบกว่าคน มายิงอ้าตายไปหนึ่งตัวเหลือตัวเดียว ตีเลยแล้วกัน เออ ระเบิดเออ โอเค creeper กำจัดเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันแต่ตอนนี้เนาะยังไม่มีไม้ แต่เมื่อกี้เนาะเห็นอะไรแวบๆอ่า เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่ไม่เคยเจอ ถ้าว่าไปหน้าคุ้นๆนะ มันจะอนิเมะเรื่องอะไรเนี่ย จับพักหน่อย อ้าว ดีที่เรามีดอกไม้อีกอันหนึ่ง อ่าโอเคโอ้โหเลือด เลือดเหลือเจ็ดให้อาหารก่อน ทุกคนเราจับสตีฟได้ นี่สตีฟ จะมีคนหาว่าเราจับไปได้ไงคือเราจับตั้งแต่เมื่อคลิปที่แล้วนะก่อนที่เราจะจบคลิปอะเราดันได้ไปเจอสตีฟเข้าในเวลาตอนกลางคืนแล้วก็เลยจับซะเลย ก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านเดี๋ยวเราจะมาสำรวจถ้ำที่นี่ก่อนว่ามีอะไรไหม โอเคตัน มีอะไรเลยอะ มีแต่ถ่าน โอเคไหนๆมาก็ขุดไปสักหน่อยแล้วกัน อืมขุดไปสักนิดสักหน่อยติดมือไปนิดนึง โอเคหลังจากที่เนาะขุดถ่านมานะก็ได้มาสิบห้าอันนั่นเอง ถ้ารวมของเก่าด้วยก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ ไม่ได้น้อย ไอเดี๋ยวก่อนเราไม่มีขวานนี่นะ มาเดี๋ยวเราจะคราฟขวานก่อน เราจะใช้เหล็กการคราฟนะพอเราได้เหล็กมานี่เยอะมากเลย จากเอ่อใน คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะประมาณสองสามคลิปอะ เอ่อเหล็กนะหายไปไหนอะ ทุกคนเหล็กนะหาย เราฝากอเล็กไปหรือเปล่า ไม่อเล็กมีแตงโม คนเนี้ย ก็ไม่ เอ๊ะเราฝากที่ใครอะ ชุดเมด อ๋อนี่ไง แล้วก็ว่าอยู่ว่าเราฝากเหล็กไปที่ใครอ๋อฝากเอาไว้ที่ชุดเมด ตอนนี้คือน้ำมีเหล็กประมาณสี่สิบห้าก้อนนะคือได้มาตั้งแต่เอ๊ะอันนี้คราฟได้ด้วย การ์ดอนิเมะเหรอ แล้วเสกมานี่ต้องให้ดอกไม้ไหม อ๋อไม่เนี่ยใช้ได้เลย อนิเมะเรื่องอะไรเนี่ย ไปร่วมกันนั่งก่อน มาแล้วมาตัดไม้กันดีกว่า ตัดไปตัดมาเจอรังผึ้งด้วยทุกคน สำหรับไม้ขาวอันนี้คือเราก็ตัดไปด้วย อ่าวัวบังทำไมวัว เห็นไหมเนี่ยคนกำลังตัดไม้อยู่เอาตัวมาดัน โอเคเราได้ละ ไปไปตัดต้นอื่นต่อ เอาต้นนี้แล้วกัน โอเคน็อตพยายามจะตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดนะ ที่มีคนถามว่าน็อตตัดไม้ไปเยอะเนี่ยน็อตจะทำบ้านหลังใหญ่เหรอ ไม่ใช่ บ้านหลังเล็ก น็อตจะทำบ้านหลังเล็กเนี่ยแต่ไม้นี่คือน็อตตัดเอาไว้ก่อนไง ตัดไปเยอะๆก่อน ไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจตัด เพราะเวลาจะแบบว่าสร้างบ้านอ่ะ บ้านจากไม้อ่ะ ต้องการแบบว่าไม้เยอะ แล้วพอแบบว่าน็อตไม่ตัดเผื่อเอาไว้แบบน็อตใช้ไม้หมดไปอย่างเงี้ยน็อตจะได้แบบว่าไม่ต้องวิ่งมาตัดอีก จะได้ไม้ที่แบบว่าเหลือเฟือ จะได้ไม่ต้องวิ่งมาตัดอีก ทุกคนตัดตัดไปตัดมานะเจออนิเมะจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ผู้หญิงผมยาวๆแล้วก็เลยจับซะเลย มาจับมาเป็นเพื่อนด้วยกัน ในระหว่างนี้นะก็ตัดต้นไม้ต่อ ก็จะช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็แบบว่าตัดไม้ไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ เห็นอนิเมะตัวไหนก็ถูกใจนะก็จะแบบว่าจับมาเป็นเพื่อนด้วย แต่ไม้เนี่ยต้องใช้เยอะน่าดู เพราะไหนเราจะสร้างบ้านเป็นบ้านของน็อตเอง แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำบ้านอนิเมะหรือเปล่า ทุกคนนะตอนนี้คือน็อตตัดไม้ไปตัดไม้มานี่คือมืดแล้ว monster กำลังจะเกิดในไม่ช้า ทุกคนนะว่าน็อตตัดไม้พอแล้วนะ เพราะตอนนี้คือน็อตตัดต้นไม้มาก็เยอะมากนะสำหรับไม้โอ๊กขาวแล้วก็ไม้โอ๊กธรรมดา ไหนอนิเมะลองตีหมูสิ อ้าวทำไมไม่ตีอ่ะ ไม่เป็นไรตีเองก็ได้ ไหนลองตีแกะสิ อ้าถือดาบนึกว่าเป็นนักธนูสิอีก ไหนลองตีสิ เออ นั่นแหละ ไปกลับบ้านดีกว่า ในระหว่างกลับนี้ก็ต้องระวัง creeper ให้ดีนะ แล้วกลัว creeper มาก เอ๊ะเราเห็นอะไรแบบๆเฮ้ ดวงตาคู่นั้น สตีฟ เจออีกแล้ว ว่าไงสตีฟ ทุกคนนะเจอสตีฟอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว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  อ๋อตี monster ตกใจนึกว่าจะมาตีนะ ตีนั่นแหละเออ นั่นแหละซอมบี้เด็ก พูดเลยว่าซอมบี้เด็กนี่คือน่ารำคาญมาก แล้วก็ไม่จับสตีฟนะสำหรับเอ่อสตีฟตัวเนี้ยเพราะแล้วก็มีสตีฟอยู่แล้ว ว้ายเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใจเย็นซอมบี้ซอมบี้ใจเย็นใจเย็น โอ้ยตกใจ อย่าโผล่มาอย่างนี้สิตกใจ ดีนะที่แบบว่า คือเราไม่สามารถทำ damage ไฟกับเอ่อเพื่อนนะได้ นอกจากคือเราไม่ได้จับเพื่อนมา แต่ถ้าจับมานี่คือเราทำ damage อะไรไม่ได้เลย ยกเว้นแบบว่าให้ใส่ของได้ถือของได้ใส่ชุดเกราะได้ แล้วก็เปลี่ยนดาบได้ โอเค นอนดีกว่า เดี๋ยวเช้ามาสร้างบ้านกัน อะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่เช้าเพื่อจัดการหน่อย จัดการเออ นั่นแหละ โอ้โห ฟอร์บี้บุกตั้งแต่เช้าเลย เออ นั่นแหละ ดีมาก ตื่นเช้ามาก็เจอซอมบี้เลยสองตัว ทุกคนเชื่อนะไหมตอนนี้คือเราตาลายหมดแล้วนะสำหรับ เอ่ออนิเมะที่นัทจับมาเนี่ย ให้ดอกไม้แล้วก็จับมาเนี่ย โอ้โห หลากหลายตามาก เออใช่แล้วอนิเมะตัวนี้คือน็อตจำได้แล้วว่ามันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรนะ อันนี้คือมาจากดาบพิฆาตอสูรนะ อันเนี้ยก็จะเหมือนคล้ายๆกับเอ่อฮันจิโร่ใช่ไหมที่น็อตจับมาได้อะน่าจะเป็นซีรีส์เดียวกันมั้ง แล้วก็จำตัวละครไม่ค่อยได้นะในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ บางทีนะก็แบบว่าจำได้บางทีก็จำไม่ได้เลยลืม เพราะส่วนใหญ่แบบว่า คนเนี้ยที่นัทจับมาที่น่าจะเป็นผีเสื้อมั้งให้นัทจำได้อะ เป็นผีเสื้อที่มีบทน้อยมาก พูดจริงๆนะไปดูมาแล้ว คือบทน้อยมาก จำได้ว่ามาตั้งแต่ซีซั่นแรก จนซีซั่นสองไม่เห็นอีกเลย หายไปเลย ก็คืองงมากคือหายหายไปเลยอะ โอเค เราเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่า เก็บของดีกว่า เดี๋ยวเราจะ เอาของเตรียมให้ครบก่อน เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกัน ซึ่งทำเลที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยเราก็เลือกไว้แล้วว่า เราจะทำเลอยู่ใกล้ๆตรง ภูเขานี่แหละ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่สร้างบ้านกันดีกว่า แต่นี่อะไรเนี่ย creeper หนึ่งตัว อูสองตัว ตรงนี้มีถ้ำ โอเค มา มาสร้างบ้านกันดีกว่า เริ่มจากเดี๋ยวเราจะวางเสาก่อน แล้วก็เอาประมาณสัก กี่บล็อกเดีย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้แล้วกัน ก็จะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่รวมเสานะ เสาอันนั้นคือเป็นเจ็ดบล็อก ก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอ มาแล้วก็อันนี้ก็ประมาณ สาม สี่ ห้า กี่บล็อกเดีย อืม ประมาณนี้แล้วกัน ได้ไหม น่าจะได้อะ พอน้องพยายามจะไม่ให้บ้านมันใหญ่เกินไปนะ ไม่งั้นก็จะเปลืองทรัพยากรมาก เพราะน้องก็ไม่อยากจะสร้างบ้านใหญ่นะ เพราะน้องจะสร้างบ้านเล็กๆเอาไว้ เพราะอันนี้คือจะเป็นบ้านแค่บ้านชั่วคราวนะ ไม่ได้เป็นบ้านที่แบบว่าเราจะอาศัยอยู่ที่นี่ไปตลอด เพราะไหนๆแบบ อีกไม่นานน่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไป เอาหมายถึงว่าคือเดินทางไกลอ่ะคือออกไปจากที่เนี้ยที่นาบอกว่านะถ้าสร้างบ้านที่เนี้ยก็คือเป็นสร้างบ้านแค่ชั่วคราวนะก็คือไม่ได้แบบว่าสร้างบ้านแบบเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่ง ก็ได้แบบว่าสร้างบ้านอยู่ไปชั่วคราวก่อนแล้วก็แบบเรียกว่าไงอ่ะปลูกผักหาอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยหาทรัพยากร เอ๊ะคนนี้ใครเนี่ย อันนี้ไม่เรื่องอะไรเนี่ยคล้ายๆเหมือนยอดนักสืบเลย มาจากคนนั้นหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้ว่าเก็บดอกไม้ก่อน พอดีเลยมีดอกไม้สีแดงอยู่ตรงนี้หรือกุหลาบ ที่จริงมันไม่ใช่กุหลาบนะมันเป็นเอ่อดอกป๊อปปี้นะไม่ใช่ดอกกุหลาบนะอันนี้คือดอกป๊อปปี้ ที่นับไปหาข้อมูลมาคือมันเป็นดอกป๊อปปี้นะมันไม่ใช่กุหลาบถ้าเป็นกุหลาบกุหลาบมันจะเป็นแบบว่าเป็นพุ่มๆอ่ะ กุหลาบอ่ะมันจะเป็นแบบว่าพุ่มดอกไม้อ่ะที่แบบว่ามีหลายๆดอก แต่ถ้าเป็นดอกป๊อปปี้เนี่ยมันคือมันจะขึ้นเป็นแค่ดอกเดียว ประมาณเนี้ย โอเคมาฟังมาต่ออย่างนั้นจะต่อเสาไปสัก เอ่อหนึ่งสองสามสี่ น่าจะพอนะ ถ้ารวมกับอันที่นปูไว้ก่อนก็ห้าบล็อก ประมาณเสาละห้าบล็อกนะ ประมาณนี้นะว่าพื้นที่น่าจะสูงพอแล้ว ก็คือเราต้องการพื้นที่ที่แบบว่า ไม่ได้ใหญ่มากนะ เรามองแล้วน่าจะพอดีนะ โอเคมาต่อบล็อกต่อ อันนี้เป็นบล็อกแปรรูปฝั่งนี้คือเราจะสลับสีกันนะ อันนี้คือจะเป็น เอ่อกำแพงบล็อกไม้ขาวตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งคือก็จะเป็นบล็อกไม้โอ๊คธรรมดา จะปูไปแนวนี้แนวเสาต้นเนี้ยเป็นแนวยาวเลย ก็จะเป็นแบบว่ากำแพงแบบว่าเรียกว่าไงอะกำแพงของประตูหลังส่วนบล็อกไม้ขาวอะที่นปูเป็นเสาไว้อันนี้คือจะเป็น สำหรับกระจก ส่วนเสาอันนี้ก็ใช้ไม้โอ๊คขาว โอเคหลังจากที่เราทำเป็นเรียกว่าไงอะเสาต่อบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็มามาทำกำแพงต่อ กำแพงบ้านเห็นตามเสาไหมที่นปูเนี่ยก็จะเป็นแบบตามสีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นประตูหลังนะส่วนตรงข้างหลังเนาะที่นัทยืนอยู่ก็จะเป็นประตูหน้านั่นเอง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นกระจก เอาไว้ดู ไอเดี๋ยวก่อนใครเข้าบ้านอะ ใครอะจับเลยแล้วกัน ไม่รู้ใครอะแต่หน้าคล้ายๆเหมือนเราเคยเห็นมาก่อนนะ แต่เราจำไม่ได้อยู่ดีว่ามาจากอะไร เพราะในม็อดเนี้ยคือมันจะมีเป็นแบบว่า เอ่อมาจากการ์ตูนแล้วก็มาจากเกมซึ่งถามว่านั้นรู้ไหม ก็ไม่อ่ะ หัวเขียวๆนั่นไม่จับเรารู้ว่ามาจากอะไรมาจากเกม อืม โอ้ นี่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  อันนี้ก็มาจากเกม มาจากเอ่อเกม Genshin Impact จับไว้ก่อน ในระหว่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะขอจับเพื่อนก่อน ตอนนี้คือเราต้องการเพื่อนเยอะๆ คนนี้ไม่เคยเห็น อ่ะ จับไว้ก่อน แถวนี้มีไม้เก็บดอกไม้เพิ่มด้วย เผื่อจะได้เจออนิเมะแบบต่างๆ หรือมาจากเกมเหมือนกัน มีไหมแถวนี้ ไม่มีแล้วกลับแล้วนะ โอเครู้สึกจะไม่มีนะ ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปสร้างบ้านต่อ มาถึงแล้วก็ให้เพื่อนๆเรานั่งก่อน นั่งรอ อย่าไปไหนนะนั่งรอก่อน เพราะแบบว่าเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านก่อสร้างไง เดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวเพื่อนมาเกะกะการสร้างบ้าน ส่วนคนนี้เว้นไว้หนึ่งคนแล้วกัน เผื่อจะแบบว่ามีอะไรไม่คาดไม่ฝันเกิดขึ้นมาในเวลาตอนที่เราสร้างบ้าน โอเค มา มาปูตรงกำแพงนี้ต่อ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นหน้าต่างนะ ไม้ขาวจะพอไหมเนี่ย น็อตดูแล้วรู้สึกไม้ขาวเหมือนจะไม่พอนะ แต่น็อตมองว่าน่าจะพอนะสำหรับสามสิบบล็อกสุดท้ายเนี่ยยี่สิบเจ็ดสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะพอนะสำหรับการ สร้างกำแพงไม้ขาวสองกำแพงเนี่ย ทุกคนบ้านเกือบเสร็จแล้ว ตอนนี้คือน็อตปูพื้นแล้วนะอ่ะจริงๆคือน็อตก็จะ ขุดพื้นลงไปแล้วก็วางไม้นะ แต่ไม่เอาดีกว่า เอาแบบว่า วางไม้ทับไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้ว ไปเดี๋ยวน็อตจะไปนอนดีกว่า จะว่าไป ตัวละครอนิเมะที่เป็นเนี่ยตัวผู้หญิงผีเสื้อเนี่ยความสามารถคือทำอะไรได้ไหม อ่าไหนลองจัดการแกะสิ ฮะ ไอเดี๋ยว ทุกคนเห็นเหมือนที่น้อยเห็นใช่ไหม ตัวละครนี้สามารถใช้เสียงโซนิกหรืออัลตราโซนิกของของอะไรนะของวอลเลนได้ เออ นั่นแหละจัดการสิจัดการเออ นั่นแหละ วอร์เดน อันนี้คือวอร์เดน ความสามารถวอร์เดนมาจากไหนเนี่ย อ้าวสวัสดีเจ้าป่าอ้อยยิงยิงอย่ายิงฟันดิ โอ้โห ซอมบี้มา โอ้โห โอ้ย ซอมบี้ โอ้โห เพื่อนแข็งใจไว้ เดี๋ยวขอ นอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันตอนเช้า หวังว่าตอนเช้ามาผีเสื้อนะคงไม่ตายนะ ตอนนี้คือน้ำเจอตัวที่มีความสามารถที่แบบ เสียงอัลตราโซนิกของวอร์เดนได้อ่ะ โอ้โห ดีอะที่น้องจับมา แต่ไม่รู้ว่าตัวอื่นๆในที่เราจับมา จะมีความสามารถอะไรไหม อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะหลังจากที่เราไปหาข้อมูลมานะ เกี่ยวกับมอดเนี้ย มันจะมีอนิเมะที่มีความสามารถพิเศษนะ ก็คือเป็นความสามารถต่างๆ ที่จะมีใน Minecraft อะ ในเวอร์ชัน Minecraft อะ อย่างเช่นที่เราเจอเนี่ย เอ่อ อ้าวหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ เนี่ยก็จะมีความสามารถจะเป็นความสามารถในเนี่ยของ Warden ก็เป็นความสามารถที่เหมาะสมกับตัวละครนี้นะ เพราะตัวละครนี้จากที่เราจำได้ว่า เหมือนจะใช้เกี่ยวกับผีเสื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เออ ก็บอกดีนะ ปล่อยขึ้นเสียงออกไป เขาของนี่แล้วก็แบบว่าจะกระจายมาก โอเค ไป สร้างบ้านต่อ อืม อ๋อ เหลือบล็อกหนึ่ง อ่ะ โอเค เรียบร้อย มา กำแพงต่อ กำแพงนะว่า มันไม่สูงพอใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน นะว่ากำแพงน็อตน็อตเตี้ยไปนะ แน่ๆเลยกำแพง กำแพงเตี้ยมาก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวนะขอเจาะหน้าต่างก่อน สำหรับหน้าต่างเราจะเอาหน้าต่างเป็นบานใหญ่นะ เนี่ยจะได้เห็นแบบว่า monster ได้ชัดขึ้น ส่วนบริเวณตรงนี้เราจะทำเป็นประตูสองบาน โอเค เรียบร้อย อ้าวทำไมมีบล็อกตรงเนี้ย จากที่เราไม่มีบล็อกไม้ขาวนะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นบล็อกไม้ เอ่อ ไม้โอ๊กธรรมดาแล้วกัน พอไม้ขาวหมด แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ ส่วนตรงกำแพงก็ยังใช้เหมือนเดิมนะ เป็นบล็อกไม้ขาว น่าจะพอมั้ง เหลือแปดอันน่าจะพอ อ่ะ พอด้วย ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิม อ่ะ โอเค แล้วก็ตรงประตูหน้าเหมือนเดิม อ่ะ โอเค เรียบร้อย อ้าว สวัสดี มีคนมองด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกำแพงบ้าน เดี๋ยวเราจะทำเป็นหลังคาบ้านต่อ สำหรับเพดานบ้านเราจะเอาเป็นไม้โอ๊กธรรมดานี่แหละ เพราะไม้ขาวหมด อย่าเข้ามาบังสิ จะปูให้เสร็จก่อน โอเค ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม้ของน็อตไม่พอ ไปคราฟไม้เพิ่มก่อน เอามาสักไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ประมาณ ยี่สิบแปด บล็อกเนี่ย น่าจะพอ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย อย่าบังสิ เหลืออีกแค่สองสามบล็อกก็เสร็จแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย ส่วนสำหรับเพดานตรงนี้เราจะทำเป็นกระจกนั่นเอง แบบว่ามองดวงอาทิตย์ได้ แล้วก็มองดวงจันทร์ได้ด้วย โอเค ตรงนี้จะเป็นประตูหลังสองบาน ตรงนี้จะเป็นประตูหน้าหนึ่งบาน ส่วนด้านข้างก็จะเป็นกระจก มา เริ่มจากวางประตูก่อน ประตูทางเข้าหนึ่งอัน อ้าว เข้าเฟ่ เราข้ามบันไดดีกว่า โอเค ได้แล้ว มาแล้วก็เอามาวางตรงหน้าประตู ประตูหน้าก่อน ออกไปสิ อ่ะ โอเค แล้วก็ขึ้น วางข้างๆดีไหม หรือวางแค่ตรงนี้ อืม ดินมัน มันสูงอะ วางอย่างนี้จะดีไหม มันดูแปลกๆนะ แต่ก็วางดินตรงนี้สักหน่อยละกัน ออกมา ออกมาสิ ออกมา ออกมาเดินตามมา จะปูพื้น อืม แล้วก็ปูพื้นตรงนี้ด้วย ไม่ได้อะ เอาดินตรงนี้ออกแล้วกัน แล้ววางดินตรงนี้มันดูแปลกๆอะ แค่นี้ก็แล้วกัน แล้วก็วางบันไดไว้อย่างนี้ก็น่าจะได้ แล้วก็คราฟบันไดเพิ่ม แล้วก็เอาไปวางที่ประตูหลัง ไม่ต้องวางบันไดแล้วกัน วางประตูแทนแล้วกัน โอเค วางประตู เสร็จเรียบร้อย ไปแล้วจะไปหากระจกดีกว่านะ แต่ขอปักท็อตก่อน เดี๋ยวมีซอมบี้เกิด โอเค ไปแล้วจะไปครับ ที่ขุด เนี่ยพวก เดี๋ยวอะไรขึ้นมา ชอบขึ้นมาบ่อยจังเลยนะ อันเนี้ย เวลาที่นัทจะกดเครื่องหมายกากบาทนะ มันชอบไปกดเครื่องหมายคำถามตลอดเลย ตรงนี้มีไฟล์ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็มีคน แต่คนหน้ามันซ้ำนะ โอ้โห ตรงนี้มีถ้ำ เนี่ยทุกคนหน้าซ้ำนะ นะว่านัทเคยจับไปแล้วนะคนเนี้ย แล้วคนนี้ก็ เอ๊ะ เหมือนเราจับไปหรือยัง จับไปแล้วล่ะ นี่ไงไฟล์ มา มาเอาไฟล์ไปสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เจอไฟล์แล้วขุดไปเยอะๆเลยแล้วกัน อ่า โอเค ได้ไฟมามากพอแล้วนะ ไปไปเผาเป็นกระจกดีกว่า ทุกคนเห็นอนิเมะอยู่ตรงข้างหน้าได้ไหม ก็เคยจับหรือยัง เหมือนน่าจะเคยจับแล้วมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย ตกใจ โอเค ช่างเถอะ ไปไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนดีกว่า ส่วนเรื่องการจับอนิเมะต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ค่อยจับแล้วกัน เดี๋ยวจะสร้างบ้านให้เสร็จก่อนในคลิปเนี้ย แล้วได้ไฟล์มายี่สิบเก้าบล็อก นั่งลงก่อน เลือดน้อยเลยเนี่ย อ่ะ กินเนื้อ กินเนื้อ โอเค ให้อาหารแล้ว กินเนื้อสักหน่อยดีกว่า โอเค ให้เลือดเต็ม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเอาของมาใส่ก่อนดีกว่านะตอนเนี้ย ย้ายของเข้ามาในบ้าน อันจริงๆนะ บริเวณตรง เนี่ย ตรงหน้าภูเขาเนี่ย แล้วก็จะสร้างบ้านตรงที่เราวางเสาไว้ตรงเนี้ย ก็จะสร้างตรงนี้เลยนะ แต่ด้วยความที่ พื้นที่มันมันแบบว่าชัน แล้วก็ monster อย่างเช่น creeper มันเกิดเยอะ มันเกิดแบบว่าประมาณสักสองสามตัว แล้วบริเวณเนี้ยก็ monster เกิดเยอะด้วยนะ ไหนจะแมงมุม ไหนจะซอมบี้ ไหนจะ Enderman เอาของเต็ม เอา เอาอะไรดีอะ อ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาของไปใส่ในบ้านก่อนดีกว่า ของที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาเอา ส่วนบ้านที่เราสร้างอยู่นะ ก็ไม่ได้ไกลจากตรงบริเวณที่เราไปเอาของมาสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้ไกลอ่ะ คือแบบว่าเดินแค่แป๊บเดียวก็ถึงละ โอเคมา วางของกัน เริ่มจาก เตาเผาก่อน เตาเผาเราจะวางไว้ตรง นี้แล้วกัน เอาเป็นสองชั้น โอเค ส่วนตรงนี้โต๊ะคราฟอยู่ข้างนอก อ่า แล้วก็เอามาวางใกล้ๆตรงเตาเผา ตรงนี้ โอเค แล้วก็หีบ วางไว้ตรงนี้แล้วกันข้างประตูทางเข้า ได้หีบไปแล้วก็เก็บของเลย ของในตัวมีอะไรบ้างเนี่ย มีดอกไม้ มีกระดูก มีขนแกะ มี ender pearl ไม่ใช่ ender pearl ใช่ไหม ender pearl ทราย เหล็ก เหล็กมีตอนเนี้ยคือประมาณสี่สิบหกก้อน ได้เนื้อมาด้วย ได้ถ่านมายี่สิบแปด ส่วนไม้ที่น้าบอกว่าตัดเผื่อไว้ก็ เหลือใช้อย่างที่คิด มาเดี๋ยวเราจะวางเตียงไว้ตรงนี้แล้วกัน นอนได้ไหม นอนยังไม่ได้เซฟก่อน แต่ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ส่วนไฟนั้นลืมเผาใช่ไหม นี่ไงนั้นลืมเผาไฟแต่ก็ว่าอยู่นั้นลืมอะไร เราจะเผาไฟก่อน จะทำกระจก ณตอนนี้ monster ยังไม่เกิด แต่ก็น่าจะนอนได้แล้วนะ บรรยากาศก็แบบ ตรงภูเขายังไม่มืดแต่พอมองตรงนี้คือมืดมากเลย ระหว่างรอไฟไปกระจก จะว่าไปนะสามารถ คราฟอนิเมะเรื่องอื่นได้เลยนะ มีตัวที่ต้องใช้อุปกรณ์คราฟอะ มีของบาคุโกด้วย ใช้ระเบิด ที เอ็น ที อันนี้เป็นธนูแล้วก็ไฟแช็ก ปักท็อตก่อน พอบี้เริ่มมาแล้ว นั่นๆๆเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นอยู่ กระจกเผาเสร็จยังไง สี่อันก็ได้ แล้วก็ทำเป็นกระจกบางยังไม่พอ เออจะว่าไปนะมีดอกไม้นี่นะ นัดว่าอย่างเราจะทำเป็นกระจกสีฟ้าแล้วกันนะ มาเอาดอกไม้เป็นผงสีก่อน แล้วก็กระจกที่ได้มา ครบแล้วก็เอาไป ทำเป็นกระจกย้อมสีสีฟ้า ไหนๆครับมาแล้วไหนดูซิ จะสวยไหมนะ อ่าสีใช้ได้นะทุกคน โอ้โหแต่มองคือมืดมากเลยนะสำหรับตอนคืนเนี่ย น้องว่ามันมืดนะทุกคนสีฟ้าเวลาตอนคืนเนี่ย เนี่ยนะมองแทบไม่เห็นนะ ทุกคนเห็นไหม มองแทบไม่เห็นนะ มันก็ดีอ่ะแต่แบบ เออไม่เอาดีกว่า เอากระจกธรรมดาแล้วกัน ส่วนข้างบนนี้ก็ จะทำเป็นกระจกอย่างนี้แทนเพราะกระจกบางๆอ่ะวางไม่ได้ โอเคหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนดูซิสามารถค้าอะไรได้อีกไหม โอเคไม่มี นอนดีกว่าเจอกันตอนเช้า ไม่ไหวแล้วตอนกลางคืนนี่คือมองไม่เห็นเลยเช้านี่ก็มองแทบไม่เห็น เปลี่ยนเป็นกระจกใสนี่แหละดีสุด มองได้ชัดๆถึงจะแบบว่าเสียดายไปหน่อยนะ เพราะไหนๆก็แบบว่าครับกระจกสีฟ้าไปแล้วอะ แต่มันมองไม่เห็นข้างนอกอะ คือถ้าตอนกลางคืนนี่คือมืดคือมันมืดไปเลยอะ ส่วนตอนเช้านี่ก็มองแทบไม่เห็น โอเคแค่นี้แหละเห็นแล้ว ในระหว่างนี้กระจกก็ยังเผาไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะปล่อยให้มันเผาให้หมดก่อน อ่าบ้านก็ดูดีนะ เดี๋ยวแมงมุม เพื่อน จัดการหน่อยแมลงสาบกัดต่อยจัดการ เออนั่นเอาดาบฟัน ดาบฟันอย่าอย่าให้มันมาหาฉันสิเอาดาบฟันก่อน ดาบฟัน ฟันมันสิเออนั่นแหละ ขอบคุณที่กำจัดแมลงสาบให้ไอเดี๋ยวไม่ใช่แมลงสาบแมงมุม แล้วมองไงเป็นแมงสาบเนี่ย โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็บ้านนะก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ก็เป็นบ้านที่ไม่ได้ใหญ่มาก สลับสีสลับตัดมา สวย แต่ว่าไปนะมีผงสีนี่นะ ย้อมแกะสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆสีก็เหลือ อ่ะ ย้อมไปเลย อีกอย่างนะเราสร้างบ้านตรงนี้แล้วก็แบบว่าเห็นวิวภูเขาได้ชัดมาก ตอนนี้คือมองเห็นชัดมากๆเลยภูเขาทั้งลูก ถึงบ้านมันจะแบบบังไปนิดนึง และประตูรู้สึกมันเอียงใช่ไหม หรือคิดไปเอง รู้สึกมันเอียงอะแต่ก็ เจาะหน้าต่างตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน ส่วนตรงนี้ไม่เอาเป็นหน้าต่างแล้วกัน เพราะแบบมองไม่เห็น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างไปเลย มีกระจกตรงนี้ดีแล้วเราจะได้มองเห็น monster ได้ โอเคนั้นว่านะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง KandNot TV ด้วยนะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้ว บ๊ายบาย